สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการย่อขนาดไฟล์วิดีโอ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่มีในเครื่อง vivo อันนี้เราอยู่ใน vivo แซด เจ็ด เอ็กซ์ ในเครื่อง vivo เครื่องอื่น ลองดูเผื่อจะมีนะพี่นะอ่าอันนี้มันจะเวลาเราย่อไฟล์วิดีโอบางคนก็บอกไม่เห็นจำเป็นเลยทำไมอ่ะเวลาเราส่งไฟล์วิดีโอในเฟซใน ไลน์มันก็ย่อให้เราอยู่แล้ว automatic เราก็ไม่จำเป็นก็ได้แหมพี่เนี่ยมันเราเราเลือกขนาดไม่ได้นะมันย่อก็จริงมันจะมันย่อไงก็ย่อตามแก่ใจสาแก่ใจเขาเลยนะบอกก่อน อ่ะนะเขาย่อย่อแล้วแต่เขาชอบเลยเขาอยากย่ออะไรก็ย่อแต่อันนี้เราสามารถเลือกได้อ่าเราจะเลือกให้ขนาดไฟล์ของเราเป็นแบบไหนโอเคไหมข้อดีก็คือ มันจะทำให้เราไม่เปลืองพื้นที่เก็บไฟล์วิดีโอนั้นสังเกตว่าเวลาไฟล์วิดีโอเนี่ยมันมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่อ่าเราเรา เราอยากจะย่อให้มันเหลือเล็กๆมันจะได้ที่ที่เก็บมันจะได้เปลืองน้อยลงอ่ะมันก็เป็นข้อดีนะอ่าแต่มีข้อเสียไหมมีมีมียังไงอ่ะ ข้อเสียของมันก็คือเมื่อคุณย่อมันแล้วเนี่ยไฟล์มันก็จะเล็กลงขนาดก็เก็บก็เล็กลงถูกแต่ว่าขนาดของภาพมันก็เล็กลงด้วยเออเพราะฉะนั้น ความคมชัดมันก็จะน้อยลงเช่นเดียวกันตามกันเป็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 นมุมผกผันเลยเดี๋ยวพี่พี่ย่อขนาดมันปั๊บความคมชัดก็ลดลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะดูในมือถือไม่เห็นผลน่ะมันดูมือถืออาจจะรู้สึกว่ามันก็ชัดดีนี่เออถูกพี่กระจอมันเล็กเท่าแค่ห้าหกนิ้วนี่มันก็เล็กมันก็ใช้ได้พี่ พี่ลองฉายมันขึ้นไปบนจอทีวีใหญ่ๆสักยี่สิบสี่นิ้วก็รู้แล้วมันแตกหรือเปล่า ขนาดแค่ยี่สิบสี่แตกโอ้ยิ่งกว่านั้นดูแทบไม่ได้เลยมันจะเป็นไม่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 เป็นก้อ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 นเลยเคยเคยเห็นหนัง วี ซี ดี อะไรพวกนั้นไหมเออนั่นน่ะมันก็จะแบบเวลาภาพวิ่งเร็วๆภาพมันแตกปั๊บแป๊ะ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 เลยภาพมันจะไม่ชัดไงเออนะเป็นการถ้าเราย่อขนาดไฟล์มันจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะเออมันแตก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 ภาพมันไม่ชัดแต่ถามว่าอยู่ในจอมือถือมันชัดไหมมันก็ชัดใช้ได้อยู่ อันนี้แล้วแต่พี่เลยนะมันมันแลกมาน่ะข้อดีคือประหยัดพื้นที่แต่ข้อเสียคือภาพมันจะไม่ชัดก็เลือกเอาก็แล้วกันอันนี้เป็นฟังก์ชันที่มีให้พี่เลือกนะอ่ะอันนี้ฟังก์ชันมันอยู่ในไหนก็อยู่ในอัลบั้มในแกลเลอรี่รูปภาพเขานี่แหละพี่นะอ่านเนี่ย กดเข้าไปแล้วเลือกไฟล์วิดีโอสักรูปหนึ่งไฟล์วิดีโอไม่ใช่ไฟล์เป็นรูปสิไฟล์ไฟล์วิดีโอสักไฟล์หนึ่งขึ้นมามันจะเห็นว่ามันเล่นได้นะพี่นะเป็นไฟล์วิดีโอเนาะเมื่อเรากดไปตรงไฟล์วิดีโอขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยอ่าอันนี้อันนี้เรารวบรัดตัดบทนะพี่นะถ้าพี่เข้า ถ้าพี่เข้ามาจริงๆไม่เจออย่างนี้เราก็ต้องไปค่อยๆหานะพี่ไฟล์วิดีโอพี่มันอยู่ตรงไหนโอเคไหมอันนี้ยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างก็คือเวลาเราจะใช้งาน ย่อขนาดไฟล์วิดีโอทำไงนี่มันเป็นฟังก์ชันที่เรียกตัวเองว่าบีบอัดอืมทำให้นึกถึงฟังก์ชันวิดีอะไรนะเอ่อคอมพิวเตอร์สมัยก่อนมันบีบอัดไฟล์ข้อมูลเป็นก้อนแล้วมันมันใช้งานไม่ได้ต้องต้องไปแตกไฟล์ก่อนถึงจะใช้ได้ ใช้คำว่าบีบอัดไม่น่าจะเหมาะมั้งพี่น่าจะใช้คำว่าย่อมากกว่าย่อขนาดไฟล์วิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะอ่าช่างมันเถอะ ก็คนแปลเขาบีบอัดก็บีบอัดพี่อ่ะกดลงไปในนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเห็นอ่า ขนาดของไฟล์ภาพจะเห็นว่ามันเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โอเคไหมอ่าเขาก็จะมีให้เราเลือกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เป็น ห้าร้อยสี่สิบคูณ เก้าร้อยหกสิบ แล้วก็เป็น สี่ร้อย อ่าเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนกันได้ไหมโอเคอ่าเป็น สี่ร้อยแปดสิบคูณแปดร้อยห้าสิบสาม เออเป็นขนาดของไฟล์ภาพอ่ะ มันได้แค่นี้นะอะไรเงี้ยอ่าถ้าเราอยากจะได้ก็เนี่ยมันจะมีข้างหลังให้เราติ๊ก ติ๊กโป๊ะลงไปแล้วก็กดบีบอัดปั๊บไฟล์มันก็จะเล็กลงอ่าบีบอัดโป๊ะลงไปเนี่ยกดบีบอัดจึ๊กอ่า มันก็จะย่อขนาดของไฟล์ลงอ่าถามว่าดูในมือถือมันก็พอได้นะพี่นา อ่าเดี๋ยวบีบบีบอัดแปลงรหัสแล้วโอเคไหม เออพี่เดี๋ยวนะบีบอัดแล้วไฟล์ยังอยู่ไฟล์ผมไปไหนหรือเปล่า <laughs> โอเค โอเคไฟล์ต้นฉบับก็จะอยู่นะอ่าไฟล์ไฟล์ใหม่ก็เป็นอันใหม่เรากดลงไปดูซิมันเป็นไงบ้างอ่าดูอืม อืมถามว่าชัดไหม ก็ดูในจอมือถือมันก็ชัดนะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี้เหร่อะไรนะโอเค ถ้าเป็นไฟล์ต้นฉบับเขาก็เออแต่มันมันจะมีผลต่างกันก็ต่อเมื่อ เวลาเราเอาไฟล์วิดีโอเนี่ยไปฉายบนจอที่มีขนาดใหญ่กว่าจอมือถือโอเคไหมมันจะแตกแต่ถ้าคุณบอกโอ้ผมไม่ได้ใช้แล้วโลกแล้วชีวิตไม่มีแล้วจอทีวีอ่ะถ้าคิดอย่างนั้นก็ถ้าไม่ให้เปลืองพื้นที่เก็บก็ย่อมันซะจบโอเคไหม อันนี้มันสามารถเลือกได้เออข้อดีคือมันเลือกได้ว่าเราจะขนาดขนาดไฟล์ขนาดไหนเออความคมชัดเอาขนาดไหน แล้วแต่พี่เลือกเลยแต่ถ้าพี่ไปใช้วิธีย่อไฟล์โดยการส่งไปในไลน์ในเฟซแล้วให้ขึ้นไปเสร็จแล้วโหลดลงมาอย่างเงี้ยนะอ่านี่เราเลือกไม่ได้นะพี่เขาจะย่อไงก็ย่อ ก็ก็ย่อให้เขาประหยัดพื้นที่ในเซิร์ฟเวอร์เขาอะธรรมดาอ่าแต่อันนี้มีปลอตอนท้ายคอมเมนต์จะว่าคอมเมนต์ก็ไม่ได้เป็นปลอตอนท้าย สังเกตดูว่า ไฟล์วิดีโอถ้าเกิดเป็นไฟล์วิดีโอบันทึกหน้าจออย่างเช่นอ่ะไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกคลิปที่แล้วอย่างเงี้ยมันกดบีบอัดไม่ได้อ่านี่เรากดบีบอัดนะเรากดลงไปในคำว่าบีบอัดหรือย่อไฟล์อัดไฟล์เนี่ยนะกดปุ๊บมันจะบอกว่าไม่สามารถบีบอัดได้โอเคไหมคือมันบอกว่ามันเล็กอยู่แล้ว <laughs> ใช่เดียวเออเราลองไปกดดู เอ่ออะไรนะรายละเอียดของไฟล์จะสังเกตเห็นว่าเอ่อขนาดของไฟล์เนี่ยแปด แปดจุดหกสามเมกะไบต์มันก็ถามว่าเล็กไหมมันก็เล็กอยู่แล้ว แต่ถามว่ามันเล็กกว่านี้ได้ไหมเจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบคูณพันห้าเก้าสิบสองอะไรเงี้ยนะ อืมเมื่อกี้มันลงไปเหลือห้าร้อยได้สี่ร้อยห้าร้อยได้นี่ เออก็ทำให้แปลกใจเออทำให้แปลกใจว่าอืมแต่มันเล็กอยู่แล้วไงเอาพูด มันเล็กอยู่แล้วไงมันไม่ได้มันไม่ได้มีขนาดใหญ่อะแล้วก็ได้ว่าเออแต่ไม่รู้ก็ผมก็ไม่เข้าใจ มันเอาเราอยากประหยัดพื้นที่นี่วะก็น่าจะย่อได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คนคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่เลยพี่อาจจะต้องไป ก็อาจจะต้องไปหาแอปเพิ่มเติมมาทำงานตรงนั้นมั้งไม่รู้ อ่าไม่รู้ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้เป็นเป็นฟังก์ชันเป็นเป็นเป็น เป็นฟังก์ชันที่มีในเครื่อง vivo เขาให้ลูกค้าเออนะเครื่องยี่ห้ออื่นทำได้ไหม ไม่ทันสังเกตพี่ลองไปดูสิ แต่ถ้าพี่ Android ไม่น่าจะได้นะพี่นาน่าจะต้องเป็น Android ครอบแต่ก็ถึงจะมีให้พี่นะแต่พี่ก็ไปลองเล่นดูว่ามันก็เข้าท่าดีถ้าอยากจะประหยัดพื้นที่โดยไม่อยากจะลบมันทิ้งก็ย่อไฟล์ซะแล้วก็ลบไฟล์ต้นฉบับทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะประหยัดพื้นที่ในการเก็บพื้นที่ในการเก็บข้อมูลของคุณก็จะมีมากขึ้น ก็ประมาณนี้แหละเอามาฝากกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ